สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ วันนี้ก็มาชมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ ฐานแซมนะครับก่อนอื่น
อ๋อทานแซงนานๆลงที
ครับ แต่ก่อนอื่นก็คุยเรื่องเกี่ยวกับ งานบุญกฐินล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ
ค่ะก็
ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ก็เงินที่ทุกท่านร่วมบริจาคไอ้ร่วมทำบุญมานะคะน้องกันก็นำทุกบาททุกสตางค์นะคะ เข้าสู่ร่มกาสาวพักไปเรียบร้อยนะคะ ก็นำเงินไปทอดกฐินให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว น้องกันฝากงานอีกสักหนึ่งงานนะคะ งานนี้ก็เป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์แล้วนะคะ ของสมนาคุณไม่น้อยหน้าแน่นอนนะคะ ครั้งนี้ก็ซื้อห้าแถมหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ก็เราก็เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจากชมรมดีกว่านะคะ ว่าผู้ที่เข้าร่วมงานน้องกันก็จะมีของสมนาคุณให้ทุกท่านนะคะ ไม่มากก็น้อยเรามีให้แน่นอนนะคะ ก็รอบนี้ก็เป็นอะไรเดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะน้องกันฝากงานด้วยนะคะ
ครับก็งานของเราก็เป็นมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะครับ มีกล้อง
ค่ะ
พัน เอ็กซ์ ที่จะส่องมวลสารนะครับ
ค่ะ
ตรวจมวลแล้วก็ตรวจมวลสาร
มาตรวจมวลสารนะคะ ก็เราก็ยังนำ
ของการพิสูจน์นะครับ ก็
ทุกท่านที่ให้ความรู้
ครับ ก็ใช้ระบบ เอ ไอ ในการวิเคราะห์นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ทั้งตัวอาจารย์แล้วก็ตัว เอ ไอ ก็วิเคราะห์กันชัวร์กว่านะครับ
ใช่ค่ะ
มีมีหลายๆทางช่วยกันวิเคราะห์นะครับ แล้วก็อาหารเครื่องดื่มฟรี
ฟรีค่ะยังเหมือนเดิมนะคะก็เลี้ยงตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ
นะครับ
จนถึงห้าโมงเย็นนะคะ กาแฟก็ทานได้ทั้งวันนะคะ ก็ถ้ายังไงเรา
งานมาตรฐานนะครับเรียนเชิญนะครับ
ใช่ค่ะ กรรมการก็ทุกท่านก็ยังเป็นท่านเดิมนะคะ ที่อยู่กับชมรมมานานตั้งแต่ตั้งชมรมเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับเรานะคะ ก็เราก็มี ทุกท่านที่กรรมการทุกท่านที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องทุกสายนะคะ ในงานทุกสาย ยอมรับว่าทุกสายจริงๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานกับเราไม่ว่าจะอยู่ เหนือใต้ออกตกเนี่ย ทุกท่านก็ให้ความ ไว้วางใจกับทางเราที่เข้ามาร่วมงานนะคะ ก็ได้ความรู้ความสนุกความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องกลับบ้านไป
แล้วก็ ตอนนี้ก็สอบถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้สอบถามกันมาทุกทั่วสารทิศแล้วนะคะ
ก็
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามทางชมรมอยู่นะคะ
ติดต่อเราได้ง่ายครับ ตามเบอร์โทรนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่า Facebook ก็เป็นกัญชลีอนุรักษ์พุทธศิลป์ภาษาไทยนะครับคือ
ใช่ ค่ะ หรือไม่ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ ก็เจอเราแน่นอน
ชมรม อนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับ ภาษาไทยเลยนะครับ TikTok ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะฮะ YouTube ก็อนุรักษ์พุทธศิลป์นะครับติดตามเราได้หลายช่องทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ พูดง่ายๆจะแค่พิมพ์ว่าอนุรักษ์พุทธศิลป์ก็เจอเราแล้วนะคะ
ก็ขึ้นนะครับ
เราอยู่เราเป็นแอดมินเพจแน่นอน
ติดตามข่าวสารของเราได้ นะครับ
ค่ะ ข่าวสารทุกอย่างเราก็จะลงให้ทำทุกช่องทางที่เรา โพสต์ไว้แต่ทุกช่องทางที่เราอยู่นะคะ ของชมรมไม่ว่า TikTok YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ Facebook เนี่ยได้ทุกที่นะคะทั้งของเราทั้งของสายต่างๆที่
ครับ
ร่วมกันแชร์นะคะก็ฝาก ติดตามด้วยนะคะ
นะครับครับผม
ก็เราก็เดี๋ยวเราเจอกันในวันที่สามสิบพฤศจิกาแน่นอนไม่มีเลื่อนค่ะ
ครับผมโอเคนั้น
ทีนี้เดี๋ยวมาดูสมเด็จกันก่อน
มาดูสมเด็จนะครับ
นะคะ
มาดูกันนะครับตรงนี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อออกชมพู
อืมโอเค
นะครับ นี้ก็ดูร่องรอยนะครับ ของเก่ามากนะครับมีร่องรอยยุบย่นนะครับแล้วก็มี รายละเอียดอยู่ข้างในด้วยนะครับเป็นพวกแคลไซต์พวกมวลสารนะครับ มีรอยแตกนะครับ ก็มีพวกเส้นใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นพวกแคลไซต์ขาวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก อะไรนะเส้นสูงนะครับ คดเคี้ยวไปมานะครับ ยุบย่น ไปมาเยอะเลย ก็มีพวกมวลสารครับพวกเศษกำแพงเศษลีลานะครับ นี่เป็นหน้าปักของเขานะครับ ก็ขาว ไทยเลยนะครับ พระเกศ เรามีพวกเหล็กไหลในดวงนี่นะ
อืม
เป็นเอกลักษณ์เลยนะสมเด็จก็คือมียุบย่นนะครับแล้วมีแคลไซต์เกาะ ตามอายุของเขานะครับอันนี้ก็ ออกเนื้อออกออกชมพูใสๆนะครับ ที่มวลสารนะครับ มันจะร่องรอยเป็นหลุมนะครับ นี่ในหลุมนะครับนี่นอกหลุม
อันนี้น่าจะเกิดจากอะไรมวลสารหลุดไปแล้ว
มวลสารหลุมนะครับ ในหลุมนะ ปากหลุมนะครับ นี่ก็เป็นวงแขนนะครับก็ม้วน ไหล ก็มี สมเด็จแทนใน ทองก็มีนะครับก็มีสมเด็จสวยๆก็สามารถนำเข้ามาประกวดได้นะ
มี
ครับเกตเลยนะครับ ผมด้วยมวลสารร้อยแปดนะครับ แล้วก็ยุบย่น ปากหลุมนะ สามารถเข้าไปตรวจมวลสารได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลหะหรือเป็นเนื้อเนื้อผง ตรวจได้นะครับ สมเด็จกรรมการสมเด็จเราก็จะมีหลายคน ที่คอยดู มีคุณอาจารย์ที่มีคุณวุฒินะครับมีความรู้ประสบการณ์นะ ดูด้านหลัง ครับยึดมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับพวกเศษ เศษเผานะครับ พวกไม้พิมพ์เผาเนี่ยนะ
เนื้อใสมาก
เนื้อออกใสๆขาวๆชมพูชมพู ไซส์หนานะครับกลุ่ม
นี่ก็คือหนึ่งในสมเด็จนะคะก็หนึ่งหนึ่งในพิมพ์หนึ่งนะคะหนึ่งในเนื้อหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่ละเนื้อแต่ละพิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ละที่แต่แต่ละการเก็บรักษาก็ออกมาไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีพระสมเด็จที่ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระสมเด็จของแท้หรือว่าเป็นของที่ถึงยุคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็นำมา เช็คในงานได้นะคะในงานก็มีกรรมการหลายท่านที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องแต่ละสายอยู่แล้วนะคะ
กรรมการโดยเฉพาะสมเด็จเราก็มีหลายคนที่ที่คอยดูนะ ก็
ไม่มั่นใจก็นำพระมาให้กรรมการดูก่อนได้ค่ะเขาก็จะอธิบายให้ฟังว่า
มี
ได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เราก็ไม่ได้รับเข้างาน เพราะส่วนใหญ่พระที่มาก็ถ้าเป็นพระตกพวกห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ที่ไม่มีความชัดเจนเราก็จะไม่รับเข้างานอยู่แล้วนะคะ
ชมกันไปพอสมควรนะครับสำหรับพิมพ์ฐานแซมนะครับก็ถ้ามีสวยๆนะครับก็นำมาประกวดกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันสิบแปดนะครับงานมีคุณภาพงานประกวดเราคือคุณภาพ
ใช่ใช่ งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะงานสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะก็หลายๆท่านอาจจะไม่ไม่จัดแต่เรายังจัดเหมือนเดิมนะคะก็ปีหนึ่งเราเจอกันแค่ปีละสามครั้งนะคะไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะถ้ายังไงน้องกันฝากงานด้วยนะคะ
ครับ
งานดีมีมาตรฐานกรรมการเด่นนะคะในส่วน ของงานมาตรฐานดีนะคะเราไปเซเราสามสิบวันนะคะถึงจะเป็น
สมเด็จ
เอ สี่ แต่ภาพสีสันสวยงามชัดเจนนะคะ
สวยงาม โดยเฉพาะสมเด็จเราจะมีเป็นภาพขยายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเสร็จงานนะคะเราก็ยังมีหนังสือในส่วนของงานประกวดนะคะแต่ละครั้งออกมาเป็นมาตรฐานให้ชมนะคะว่าในส่วนของงาน
ครับ
จัดงานเสร็จแล้วนะคะเราก็จะช่วยในส่วนของการประชาสัมพันธ์ ในส่วนของพระเครื่องนะคะที่ทุกท่านที่เข้าร่วมงานประกวดนะคะหนังสือนะคะมีร้อยเล่มตอนนี้เหลือยี่สิบเล่มสุดท้ายนะคะก็หมดแล้วหมดเลยนะคะตอนนี้หนังสือขายดีมากไม่ว่าจะโดนโจมตีมากน้อยแค่ไหนก็ขายดีเหมือนเดิมนะคะถ้ายังไง การฝากงานประกวดพระเครื่องด้วยนะคะของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะในวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันงานดีมีมาตรฐานงานเด็ดต้องชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์เท่านั้นนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ